Demo
Demo นี่คืออะไรไม่ใช่ให้เล่นตัว
นี่คือเครื่องร้านอะแกะให้ลูกค้า test เลย
อ๋อผมนึกว่าเกม demo เครื่อง
ไม่ใช่
demo ให้ลอง
นี่
อ่า
พี่ไก่
ไหน โอ้โห โชว์หน่อย
โชว์อะไรไอ้ยา
ทิ้งอ่ะ
เกมอะไร
เกมอะไร
ไอ้ยา
ไอ้ยาโอ้โห
ไม่ธรรมดา
อุปกรณ์เสริม Nintendo Switch 2 หากมีเงินหลักหมื่นจะหมดไหม ถ้าอยากรู้ไปดูกันกับร้าน Open Source
หนึ่งมันลง dock ได้ ใช่ไหมสองตัวนี้เป็น
อืม
TPU ชิ้นเดียว
ตัวที่ใส่อยู่ที่ร้านเลยไหม
ปกติพี่เห็นใช่ตัวที่ร้านเลย ปกติจะเห็นเป็นตัวประกอบใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็ชิ้นเดียว
อืม
โอเค อย่าง J-Shock อย่างนี้ก็เหมือนกัน ก็เป็นประกอบเหมือนกันถูกไหม
อืม
เป็นสองชิ้นถูกป่ะอันนี้เป็นชิ้นเดียว
อืม
ทุกอย่างต้องมีถูกไหม
ปุ่มยาง
touching เลยถูกไหมแล้วก็บวกอีก ตัวอันนี้แล้วกัน ตัวปุ่มอีก390 บาท ตัวปุ่มตัวนี้ที่โชว์ไป
ตัวไหน ตัวไหน อ๋อ
ใช่ Super Famicom Design แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่ชอบนะบางคนมันก็ไม่ชอบ แล้วก็ D-pad เขาได้ที่ D-pad มา 200
มันเอามาจากสวิตช์หนึ่งได้ไหม ไม่ได้
นี่หรอไม่ได้
ไม่ได้
256
256 ตัวมาริโอเลยใช่ไหม
256 ใช่ตัวโอ
โอเค
เหมือนกันราคาไหนก็เท่ากัน แล้วก็กระเป๋าใส่นี่แล้วกัน กระเป๋าใส่ all in one
โอ้กระเป๋านี่เห็นมีเยอะมากเลย
ใช่
เอาแบบ
ต้องเอาสองใบเพราะเดี๋ยวเขาต้องพกไปข้างนอก
ตุ โอ้ <laughs>
ต้องพกไปข้างนอก ก็เป็น all in one หนึ่ง
แบบ นี้คือ
all in one ก่อนหนึ่งชิ้น all in one ใส่ได้ทุกอย่าง
ใส่ได้ทุกอย่าง สำคัญ
ดูข้างในดิ
เออว่ะ ดูดีว่ะ แบบนี้ เป็นตุ๊กตีตุ๊กแกป่ะพี่ไก่ตัวนี้หรือว่าไม่
ผมมีเคส
ตุ๊กแกไหมไม่
เอ้ยตุ๊กแกมั้งไม่ใช่ตุ๊กแกว่ะมัน
ไม่นะ
fix ว่ะ
ฟิกเลยนะ
เป็นเคสที่ลงล็อกได้
ดูดีเนี่ยโอ้โห
เออว่ะ
เป็นเนี่ย PC
ไฮโซ ไม่ใช่ขี้ๆเขาทำมาโลโก้เลย
ลูกค้าซื้อที่คนแล้วก็เอาใบเล็กอีกใบหนึ่งเพื่อจะเผื่อไว้
ใบใหญ่เท่าไหร่เมื่อกี้
จะได้ 3990
อ๋อ เห็นไหมบอกแล้วเมื่อกี้บอกว่า 10,000
แล้วก็ใบเล็กอีกสักใบหนึ่ง
ใบเล็กขอดีๆเลยอ่ะ
ใบเล็กอีกสักใบชอบ ซาเวทลาเว่นแล้วกัน จะได้ให้มันครบหมื่นพอดี ซาเวทลาเว่น ซาเวทลาเว่นมีผ้าเช็ดให้ถูกไหม
อ๋อมีผ้าแถมมาให้
มีผ้าเช็ดให้ เรียบร้อยเสร็จปุ๊บใส่อะไรพี่ตีตุ๊กแก
เอาไว้ทำอะไรตีนตุ๊กแก
แน่นอนสายชาร์จถูกปะ สายชาร์จเสร็จแล้วก็หูฟังไปหน่อยหนึ่งแล้วกัน
พวกสายชาร์จ
แล้วก็
มูฟตำแหน่งได้ โอเค
ใช่แล้วก็เก็บตลับเกมเท่าไหร่เนี่ย6 2 12 12 ตลับ
เราตลับ
ใช่ใส่ไปเลย
ข้างล่างมีอะไรเนี่ย
แน่นอนต้องเผื่อ
อ๋อ
space
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
แน่นอนตรงนี้อะแดปเตอร์
ไอตัว docking เหรอ อ๋อ docking ใส่ไม่ได้นะอะแดปเตอร์
ไม่พอ อะแดปเตอร์สายชาร์จหูฟังอะไรก็ไป
สายชาร์จจอยคอน
Joy-Con ตรง
เสริม
นี้อาจจะใส่ก็ได้แต่ความจริงไม่ใช่ ช่องนี้เขาไว้ให้ใส่
จอยโปรใส่ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
มันติด ถ้าจอยโปรเดี๋ยวต้องไปอีกใบหนึ่ง
ติดนะ ไหน
อันนี้ มันมีรูถูกป่ะนี่ไง
อ่า อืม
กันไม่ให้พี่อะ ตัวคลิปมัน
อ๋อจะมีกิฟต์อยู่ด้วย
ถ้าเราเป็นปีกนกเห็นไหมมันก็จะไปใส่ได้พอดี
ไอ้บวกกริป
ใช่ถูกต้อง
บวกกริป
ไปเลยให้มันพอดี เกินมาหน่อยหนึ่ง
เกินมาหน่อยหนึ่งแล้ว
ประมาณ
ก็เรียกว่าครบ
ครบ แล้วก็นำเสนอ390 บาท 3D Print วางจอยโปร
เลยนะ
โชว์เลย
แสดงว่าก็ไปใส่พวกโปรหนึ่งเพจไม่ได้นะลองแล้วไม่ได้
ไม่ได้ลองแล้ว เบ้ามันพอดี
เรียกว่าเบ้าทำมาพอดีเลย
เบ้ามันพอดี
โอ้โหไหนไหนบอกว่าตอนแรกบอกว่า10,000ไม่ถึงอ่ะ
ใช่
ถึงนะเนี่ย
นี่เปิดผิดด้าน ว้าว
อ่าไม่ร่วง
เปิดผิดด้าน
เฮ้ยทำไมไม่ร่วงอ่ะเมื่อกี้
แน่นอนเขามีตีนตุ๊กแกไว้กันเหนียว
ไหน อ๋อ
ป้องกันไว้ให้คุณแล้ว
อ่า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 
ประมาณนี้แล้วกัน
อืมอืมอืม
ป้ายยาเบาๆไป Super Famicom นั่นแหละ
10,000มาจัดได้
ใช่ไม่ต้องถึงก็ได้แค่สำคัญสำคัญพอ
<laughs> แต่ถ้าจะเอา soft ลงกว่านี้ก็
โอเค
ได้ก็ได้อ่าอ่า
เค้กก็พอ เอาแค่เค้กกับกระเป๋าก็พอแล้ว
อืมอืมล็อกไม่ได้
นี่ลง
อืม
ต้องลงล็อกได้
อืม
สำคัญเลยหนึ่ง
ขาตั้งได้ไหม
สองขาข้างมันมีเหตุผลถ้าเราจะเอาขาตั้งกลางได้ตรงนี้จะไม่แน่น
อ่า
ตอนนี้ทุกคนจะโดนหมด
อ่า
ถ้าคุณมีขาตั้งที่มีเคสที่กลางขาตั้งได้
ความแน่นหนามันจะไม่ได้
ความแน่นหนาตรงนี้มันจะเผย
มันจะหายไป
คุณต้องเลือก
ต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่ง
ตอนนี้ต้องเลือกเอาสักอย่างหนึ่งเพราะอยู่ที่คนว่าเขาถือ
อืมอืม
Table Mode บ่อยเขาก็ต้องยอมเอากลางขาได้ถูกปะ
อ่า อ่าอ่า
ส่วนอันนี้มันเป็นชิ้นเดียวไง
ไม่มีปัญหาอันนี้อืมใช่สวมเข้าไปเลย
มันเป็นชิ้นเดียว ใช่ไหม แล้วก็มีเหตุผลอีกครับว่าทำไมต้องเลือกตัวนี้เวลาคุณแต่งปุ่มแล้ว
ที่พี่อยู่
ดูนะ นี่คือตัวสเกลถูกปะ
อ่า
สมมติถ้า ลูกค้า เป็นสายที่ ติดปุ่มสเกล
อืม
แต่ดันซื้อเป็นตัวเคส PC มา
เป็นพลาสติกอืม
พี่เห็นอะไรไหม
อ๋อ
ติด
มันติด
เห็นอะไรไหม
ลงไม่ได้
ใช่
อ่า
ถ้าเลือกจะแต่งแล้วก็ต้องเลือกใช้ของเขา
อ่าอย่าข้ามแบรนด์ประมาณนั้นอ่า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 อืม
ถูกป่ะ ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น เพราะว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน
อ่าอืมอืม
ไม่ใช่ว่าแบรนด์นี้ไม่ดีแบรนด์นั้นดี
อืมอืมอืม
เห็นไหม นี่ ตัวขา ดูนะตัวที่กางขาได้ ตัวที่กางขาได้ พี่ดูนะ ถูกไหมมันต้องยอม
อืมเพราะว่าเนื้อที่มันหายไป
มันต้องยอมใช่
ต้องแลกกัน
เพราะไม่งั้นกางไม่ได้ไง
อืมอืมใช่ใช่
ถูกปะ แต่ ลงล็อกได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน
อืม
ต้องซื้อกี่อัน
ใส่ตัวเต็มเหรอ
ต้องซื้อกี่อัน
สอง
ซื้อสองอันเลย
ถ้าอยากจะใช้แบบมีขาตั้ง
สองอย่าง ซื้อสองอย่างไปเลย ถูกปะ
<laughs> จากเมื่อกี้ <laughs> บวกขึ้นไปอีก
ไม่ บวกเพิ่มอีกนิดหน่อย 400นิดหน่อย
<laughs> บวกขึ้นไปอีกเท่าไหร่ 400
ใช่ใช่ นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้โหเกือบ 12,000เลยนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
<laughs> นะเราเป็นร้านขายมาแบบโอ้โห
มันร้อนนะดิมันก็ร้อนแบบมันใช้คำว่าร้อนไม่ได้มันอุ่นนะพี่
อุ่นเหรอ
มันอุ่นนะเนาะ
แม่อุ่นนี่เราอยู่ในห้องแอร์นี่
มันก็อุ่นนะ
อยู่ห้องแอร์นี่ต้องเห็นใจคนที่บ้านเขายังมีพัดลมอยู่อ่ะ
เอ อขอ no comment แล้วกัน
แต่รู้สึก
ก็เปิดเกมก็อ่อนๆเนาะพัดลมเนาะ
อืม
ก็ขอ ว่ายังไม่น่าแล้วกันอุ่นแล้วกัน
อุ่น
demo
demo นี่คืออะไรไม่ใช่ให้เล่นตัว
นี่คือเครื่องร้านอะแกะให้ลูกค้า test เลย
อ๋อผมนึกว่าเกม demo เครื่อง
ไม่ใช่
demo ให้ลอง
นี่
อ่า
พี่ไก่
ไหน โอ้โห
ไม่ไปรักแมวจันที่ไหน
ของผมก็ติดมาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยน้องออฟเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเขียวโชว์หน่อย
ไหน โชว์อะไรไอ้ยา
ลากมาเลยของผมก็มีถอดมาของผมก็มีขิงกันหน่อย
ไอ้ยา
ขิงอ่ะ
เกมอะไร
เกมอะไร
ไอ้ยาไม่ธรรมดา
ไอ้ยา โอ้โห
โอ้แต่นี่ ทำไมไม่ติดฟิล์มลูกพี่ไม่ติดฟิล์มเลย
อยากจะได้เห็นการใช้งานจริงๆว่าถ้ามันไม่มีอะไรเลยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบเพลนๆอ๋
ใช่ใช่ ยังไม่ได้เสียบเลย
อยังไม่ได้เสียบใช่ไหม
<laughs>
รถแต่งกับรถนั้น
ตัวแต่งเท่าไหร่เนี่ยอ่ะประเมินตัวแต่ง
ได้อยู่นะ
ตัวแต่งเนี่ยเคส
นี่เหรอโอ้ยถูก 990
นี่เอาแบบเซตตัวแต่ง
990 390 390
1,500ถึงไหม
ฟิล์มกระจก
2,000อ่ะ
2,000 สวยๆใช่แค่นี้ 2,000 แล้ว
ใช่ไหม 2,000 ได้เคสฟิล์มปุ่มครอบ
ทุกอย่างฟิล์มปุ่มครอบ
ปุ่มครอบนี้ไม่ได้จบแค่เพียงแค่ปุ่มครอบซ้ายขวานะ
ได้หมดเลยได้ด้วยได้หมดเลยหมดเลย 2
ได้โปรตุ่ม button ABXY ด้วยนะ
ไม่อยู่ 2,000 900 มาจบ
อืมอ๋อ
ไทยอยู่ตรงนี้ตามหาโปรเด็ดทุกที่ราคาถูกใจไม่ช้าเลย